สวัสดีครับขุนศึกน้อย โอ้โห สามแผลทั้งหมดกี่เข็มครับ
ครับผม สิบสิบสิบอะไรวะสิบห้า
ยี่หก ยี่สิบหกเข็มโอ้โห
ยี่สิบหกเข็ม
เกิดอะไรขึ้นครับ เราจะน็อกเขาอยู่แล้วครับ
ไปมั่นใจตัวเองแล้วก็กระหายอยากชนะด้วยครับเพราะแพ้มาสองครั้งแล้ว
อืมแพ้มาสองครั้งก็อยากกลับมาแจ้งเกิด
อยากชนะครับแล้วซ้อมดีเลยครับก็เลยแล้วเขามีอาการก็เลยอยากปิดบัญชี
อืม ก็คือที่เราเล่นนี่ก็หวังจะปิดเกมปิดบัญชีเหมือนกัน
ครับผม
เพราะคู่ชกเราเองก็โดนหมัดเราโดนศอกเราก็ทำท่าไม่ดี
ไม่ ครับแต่แต่เราไม่เห็นเราแรกก็เลยโดน
อืม
ซ้ำไปอีกครับ
แผลแผลแรกนี่แตกที่หน้าผากใช่ไหม
หน้าผากครับยกแรกเลยหมดยกพอดี
แล้วก็บวกบวกกันไปบวกกันมา
แต่เพิ่มอีกครับ
อืม จังหวะสุดท้ายที่เราโดนแบบโดนอะไรครับ
น่าจะโดนตรงตรงฟันปากตรงจมูก
อืม จังหวะบวกกัน
ครับ
อะไรครับที่ทำให้เราบ้าเลือดแล้วก็เดินเพื่อที่ปิดเกมปิดบัญชีครับ
อยากชนะครับแล้วก็ซ้อมมาดีครับอยากชนะด้วยอยากแจ้งเกิดครับ
อยากกลับมาแจ้งเกิดแต่ว่ายังแจ้งแจ้งเกิด
ครับ ก็ มีแต่ใจก็สู้เขาไม่ได้ครับต้องมีสมาธินะครับ
อืม กลับมาภาคนี้สภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็เข้าที่แล้วครับแต่ว่ายังชนะไม่ยังหาฟอร์มไม่เจอครับ
ยังหาฟอร์มมีโอกาสอยากจะเจออีกสักครั้งไหมครับ
ก็ได้ครับแต่ว่าต้องบีบน้ำหนักลงหน่อย
อืมน้ำหนักนี้มันเป็นไงร้อยสามสิบสาม
ร้อย สามสองแต่ว่าสามสี่สามเอ็ดพอดีครับ
อืมหลังจากที่กลับมาเราเคลื่อนเคลื่อนไหวไปกี่ไฟต์แล้วครับ
น้ำหนักมัน สามไฟสี่ไฟนี้ครับ
เป็นไงสภาพร่างกายก็เข้าที่เต็มร้อยหรือยัง
ไฟนี้ก็มันก็ดีครับแต่เป็นไฟแรกก็เลยปิดเกมเร็วก็เลยไม่อยู่ระยะยาวครับ
อืม คิดไหมว่าเราจะพลาดโดนเขาน็อกอะ
ไม่คิดเลยครับ
หลังจากที่เราต่อยเขาเอ็นมาเอ็นไป
ครับไปชนะใจด้วยครับไปหวังน็อกเขาอย่างเดียวไม่ได้หวังตัวเองไม่ได้ป้องกัน
ก็คือพยายามจะปิดเกมปิดบัญชีแต่ว่า
ครับ
ลืมตัวไปลืมป้องกันตัว
ครับ
เดินเพลินไปหน่อย
เดินเพลินได้ใจไปหน่อยครับ
ก็เดินโดนโดนบวกศอกสามเข็ม
ครับ
สามแผลยี่สิบหกเข็มเคยแตกเยอะสุดไหมครับในชีวิต
ครับผม แค่เก้าเข็มครับแค่เดียว
โอ้นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตไหม
ครั้งแรกครั้งแรกครับครับ
ถือว่าเจ็บตัวพอสมควรนะ
ครับผม
มีโอกาสอยากจะเจออีกสักครั้งอะเพชรดำในรูปแบบมวยไทยห้ายกครับ
เจอได้ครับแต่ว่าขอใครก็ได้ผมก็ตามตามลำดับไปเรื่อยครับลำดับไป
ในใจเราที่กลับมาภาคนี้คิดว่าใครที่เป็นคู่ชกที่ชกกับเราแล้วเหมาะสมที่สุดครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะหาหาฟอร์มยังไม่เจอครับก็เลยไม่มั่นใจครับ
อืมแต่เชื่อว่ากับเพชรดำนี่บวกแลกกันแบบนี้แล้วก็เราพลาดแพ้เขาแบบนี้นี่
ครับถ้าไม่ถ้าครบยกก็น่าจะชนะอยู่ครับแต่ว่ายังก็พูดไม่ได้เพราะมันไม่ครบยก
อืม มันไม่ครบยกว่าภาพที่เห็นก็คือเราแพ้เขาแต่เราเองก็พยายามจะทำเต็มที่นะ
ครับผม ครับผมใช่ครับผมก็ ครับอยากชนะเขาครับแต่ว่าอยากชนะ
หวังที่จะแจ้งเกิดเพื่อที่จะเรียกฟอร์มเก่งเรียกศรัทธาเรียกชื่อกลับมาเหมือนแต่ก่อน
ครับผมใช่ครับ
วันนี้ก็พลาดท่าไป ยี่สิบหก เข็ม
ครับผม
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราในไฟต์ต่อๆไปนะครับ
ก็ยังหาฟอร์มชนะไม่เจอครับแต่ก็จะพยายามกว่านี้ครับครับผม
วันนี้ก็ทำเต็มที่ครับก็ขอให้หายไวแล้วก็สู้ต่อไปครับผมครับ